อันนี้คือใส่ไปแล้วผงชูรส
อายิโนโมโตะ
ห้าร้อยกรัม
กรัมแขะ
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลอันนี้คือน้ำตาลทรายแดง
ค่ะ
อ่า เจ็ดกิโล ปึ๊บใส่ไปเลย ดูอ่า close up อ่า
อืมต้องนับถุงแล้วล่ะ
อืม ปลาร้า ปลาร้าแบบรวม
กลิ่นมาดามหอมชื่นใจจ้า
ถอดรหัสก่อน
เฮมาเด้อ ถ้าโทรศัพท์มีกลิ่นคงจะดีนะคะ คงจะนัวกันน่าดู โคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ
เอาปะ
ใส่ไข่ลงไป มามามา
ออกซอยแล้ว ฝนมา
ที่มาก่อน เป็นไง
ฝนมาแข่งฝน
สิบไม้สิบมือ
ใส่เปลือกน้ำบ่
งาน
เปลือกก็ใช่บ่ เอา เดี๋ยวมันกินเปลือก
ขยำเปลือกด้วย
ที่ว่าเลยกันหมดแล้วยังวะไม่คุย ทำไมกลับมากันแล้ว
ให้คนเริ่มเข้า
ผม เออนั่นแหละปุ๋ย นึกถึงหน้าน้อยไว้
อืม
ไปย่อม
เฮ้ยเขาคอยทนุถนอม
เอาไปใส่กับดักกบ
กับดักกบอีก
บางนั่นมันบ่ แต่รถเขา
แม่ผมไม่ <laughs> ม้วนให้เข้ากัน
นะ
เท่อยู่บ่
ใช่ยัง
บ้านนั่นเท่อยู่บ่
บอเดี๋ยวมักเลยก่อน อีกสองสามมือจังค่อยสิเท ไอ้เจ้งค่อยใส่เจ้าเนี่ยเจ้าไปเอาขวดจุลินทรีย์อยู่หน้าออฟฟิศอ่ะ เอามาสักสี่ขวดเด้อ
เป็นขวดแบบใด
คนให้เข้ากันครับโอ้
ค่ะ
อืม
พัน น้ำหนึ่งแม่ แค่นี้
โอ้ยหอมเด้
อันไหนหอมกว่ากัน
อืมมาดามอะไรอย่าง
โอ้โห อุ้ยนี่มันกลิ่นที่คุณเคย
ท่านี้เลย เอ๊ะ บ่เหม็นกับบ่จักกับผู้ว่าละบาด โอเค หมักไว้อีกสักสองวัน